นี่ครับเรามาดูกิจกรรมการพายเรือในแม่น้ำโขงนะครับ ยืนพายเลยนะครับ บางคนก็นั่งพาย ครับวันนี้ วันหยุดชดเชยนะครับ ก็บรรยากาศที่นครพนมครับเงียบสงบนะครับ หลังจากที่มี สถานการณ์โควิด -19 นะครับ นี่คือบรรยากาศสดๆนะครับ จากริมฝั่งแม่น้ำโขงนะครับ บริเวณ หน้าวัดพระอินทร์แปลงแล้วก็หน้าวัดมหาธาตุนะครับ วันนี้เรามาออกกำลังกายนะครับ มา ปั่นจักรยานแล้วก็มาดูการ พายเรือในแม่น้ำโขงนะครับ เป็น น่าจะเป็นเรือคายักหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ก็ มี ผู้นั่งพายนะครับ ยืนพายด้วยนะครับ ก็เป็นบรรยากาศยามเช้าครับที่นครพนมเงียบสงบนะครับ ช่วงนี้ โควิด -19 มาที่นครพนม ใน ซีรีส์3นะครับ ก็ ขอให้ทุกคนได้ ระมัดระวังรักษาสุขภาพร่างกาย ด้วยนะครับ เพจพี่ก๊อตนะครับ วันนี้มา รายงานสดอยู่ที่บริเวณ ริมฝั่งโขง หน้าวัด พระอินทร์แปลงนะครับ มาดูการ พายเรือ นะครับนี่ครับ แล้วก็มีเรือหาปลานะครับ บรรยากาศ เช้านี้ครับ ที่ ริมโขงนครพนมนะครับ ให้ท่านได้ชมกันนะครับ นี่คือภาพนะครับจาก กลางแม่น้ำโขงนะครับ ใครสนใจกีฬาประเภทนี้ นะครับ สามารถมาได้ที่นครพนมครับเช้านี้ นะครับขณะนี้ 6:25 น.นะครับ เราก็มา ดูกิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งครับที่นครพนม คลายเครียดคลายร้อนนะครับ ในสถานการณ์โควิด -19 ขณะนี้ครับ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ พี่ก๊อตครับรายงานสดจากริมโขงนครพนมครับ
Wow.